สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาถ่ายรูป ดอกไม้สวนหลังบ้านเนาะ สวยงาม สวยงาม อันนี้ต้นทานตะวัน ต้นใหญ่เด้ เพียงหัวยายแหละ เนี่ยเนี่ย <laughs> ถั่ว ถั่ว ปลูกมะโถ ปลูกมะโถว่าซั่นเถาะ ผู้ไทยสิฮ้องว่ามะโถ ผักแป้น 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 ผัก กุ้ยช่าย เบมะฮุ่งก็หลาย อันนั้นก็มะโถ ข้างมะโถ ลืมเอาให้เบิ่ง ตรงนี้คือถั่ว ถั่วฝักยาว ได้กินแล้ว หมากใหญ่ ต้นทานตะวันเล็ก กำลังขึ้น กำลังสิงาม เมื่อเช้านี้เก็บมาจากนาได้สี่ฝักก็พอได้ตำ อันนี้กล้วยประดับ มันจะออกดอกสีชมพู เห็นของเขาคืองามๆ มาภูมิเก่า <laughs> งาม แครอทนี่กะมีลงโห ว่าสิเอ็ดกระถางเสื้อใหม่อยู่ ให้มันลงโห มันงาม มันจะได้มากิน เออฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มะฮุ่ง มันคือตั้มกระดอกกระดัดแท้ ฮะนะ โอ้ย แปลกเว้ย <laughs> จะไว้เอาแนวอันนี้ จะไว้เอาแนวมัน ดอกไม้จะได้พันมัน นี่มันงาม มันหลายชั้น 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 งามดี ตัวนี้ก็สีงามอีหลี สดชื่นอีหลี แต่ว่ายายปลูกไว้ส้มล่ะ งามอีหลีบางสีมันเนี่ย ถ้าปลูกสีนี้หมดนี่สิเป็นอะไรเอา เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปต้องเอาสีนี้ปลูก ก็เต็มเลย เป็นแถวของมันเลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ